มืออาชีพเขาต้องมีน้ำมาดับสิไฟไหม้ขนาดนี้
ใช่ คือถ้าน้ำในที่ดับเพลิงหมดเนี่ยสงสัยว่าต้องมีน้ำ
ใช่
เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Yeah,
Hey, good man.
some water.
Yo, yo, yo!
You want some water, Chris?
There's a fire! No, I'm okay, man. But I think she needs the water.
I need the water. Give me the water. That bottom.
What?
Bottom.
Whose bottom?
Your bottom.
My bottom?
Your bottom, yeah.
No, his bottom is better.
No, his bottom is better.
No, his better. His bottom here.
Better.
โอ๊ย
เจ๊เดี๋ยวนะเจ๊เจ๊ไฟจะไหม้เดี๋ยวค่อยมาจีบกันทีหลังนะแม่คุยเรื่องก้นทีหลัง เจ๊จะเอาก้นทำไม
เกินอะไร I want the water in that bottom. The bottom อะขวดน้ำอะ
โธ่
bottom ขวดอะ
นี่ก็คืออีกหนึ่งคำนะครับที่ชอบออกเสียงกันผิดกันเยอะมากนะครับคำว่าขวดเนี่ยคือ bottle ลาลาลา bottle นะครับแต่หลายคนชอบบอก bottom of water น้ำหนึ่งก้นน้ำหนึ่งตูดไม่ได้นะครับ A bottle of water, bottle, bottle.
โอ้
โอเค
I want the water, that bottle.
That bottle ใช่
That bottle.
Okay.
Oh, thank you. Oh, thank you. อ้าย
เฮ้ย เฮ้ย
น้ำหมดแล้วยิ่งช่วยยิ่งช่วยยิ่งแย่
เฮ้ย โธ่เจ๊โธ่ You drop the bottle.
ไม่มีน้ำแล้วอ่ะ
Yeah, ไม่หมด It's finished, it's gone. น้ำหมดแล้ว
Help me.
So man, what are you gonna do?
น้ำเราหมดแล้วเนี่ยครับ
ครับทำยังไง
เดี๋ยวเราต้องรอรถจากสถานีดับเพลิงมา
Oh no,
ไปพอดีสิ
they have to wait for the fire trucks 'cause วันนี้
ยังไงตอนนี้เราต้องเข้าไปช่วยคนก่อนครับ
โอเคเข้าไปช่วย
มาสิ
Mario, go get the axe.
ดิครับ
Hurry up, man. Go get the axe.
Get the axe.
เร็วเร็วเร็ว
Go get the axe.
The act?
Yeah.
เอ๊ะเร็วค่ะ
Okay, okay.
Go get it.
Axe, axe, come on.
โอเค
Hey, hey. Oh, tell your brother, man.
Yo, Mario, not the axe like that.
Hey, yo, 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 listen to your brother.
Go get the axe.
Axe, axe.
ขวาน
ขวาน axe, you know.
AXE.
เออ
อ๋อ X
ไม่ใช่ ACT ACT มันคือ act แบบอ๋ออ๋อแต่ตอนนี้เขามาดับเพลิงเขาจะเอาขวานขวาน AXE
นี่ ฉันจะสุกอยู่แล้วเร็วๆค่ะฉันจะสุกอยู่แล้ว
เออ
ครับ
Yo, yo, get the ladder too.
The ladder.
The ladder.
ไอ้ พวก
Ladder?
บ้านี่มันบ้าทั้งพี่ทั้งน้อง
Ladder.
อะไรล่ะ
แกจะเขียน letter แกจะเขียนจดหมายทำไม
No, I mean the ladder.
ไม่ Yeah
Ladder เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ใช่ ladder, the ladder. เอ้ยโอ้โอ้เอามาดิ Yo, man, that's a ladder right there.
Yeah.
Yeah.
That's a ladder, that's a ladder.
กระไดกระได
Ladder, a ladder.
กระไดไม่ใช่จดหมาย
เออไม่ใช่ letter คนละอย่างเลยเขา
ผู้ตายขอโทษ
เออ
เอาปีนขึ้นมาแล้วอีหนูเอาเร็วๆเข้า
โอเค come on, climb,
Come on.
ขึ้นมาเร็วๆปีนปีน
climb up,
เร็วปีนมาปีนมาปีนมาปีน
climb up, climb up, man, climb up, climb up.
เฮ้ย
เป็นไรเปล่าเจ๊
เจ๊โอเคเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ
แค่ขาจะขาดก็แค่นั้นแหละ
อดทนหน่อยครับ
อยู่ไปข้างหลังดีกว่า Go
ไปช่วยข้าง หลัง
around the back
โอเค
เออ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 
โอ้ยเดิน
เจ๊เป็นไรเปล่า
เป็นนะสิเดินไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โห
นี่
อย่างนี้ต้องอุ้มแล้วอ่ะ
โอ๊ยมันก็ต้องอุ้มมันเซ
ไปเลยเจ๊
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน
เว้ย
ในใจความ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางได้แล้วเออ
วางทำไม
He rescued you already.
Yeah.
He rescued you already.
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วเหรอเอองั้นกลับไปใหม่ไปซื้อบัตรอีกรอบนึง
เออ เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เครื่องเล่นที่ Dream World นะ
โอ้
โอ้ย
Chicken go
ออกมาเร็ว
Chicken go.
เฮียเฮียออกมาเร็วๆเฮีย
ๆไฟไหม้อยู่
ไฟไหม้ไฟไหม้
Come on, the fire in the building.
เฮ้ยควันข้างในไม่มีแล้วทำไมมันมาออกข้างนอกแทนอ่ะ
อ้าว
Chicken go.
The smoke came from him.
เฮ้ย
ฮะ
The smoke came from him.
Smoke came from me.
Yeah.
I don't like to smoke, huh? Because the smoking cigarette is not good for your health.
เร็ว
Hell
Yeah.
ไม่ใช่ hell นรก
อ๋อ
แต่
สโมกอะไรเนี่ย
smoke ไม่ได้บอกว่าสูบบุหรี่ smoke มันแปลว่าควันเมื่อกี้มันมีควัน
อ๋อ
ในข้างหลังตึก there was a lot of smoke behind the building ไม่ใช่ smoke สูบบุหรี่ smoke ควัน
อ๋อ
เออ
Oh, you misunderstand because the ควัน
อะไร
is came from นี่ปิ้งไก่
เออจริงข้างในไม่มีแล้วเนี่ย
ปิ้งไก่อยู่ข้างหลัง
อ๋อปิ้งไก่อยู่ข้างหลังตึก
ใช่ปิ้ง ไก
Man, the smoke came from him.
่
The smoke came from him.
เนี่ย เวรกรรมไอเราก็นึกว่าไฟไหม้
โหย เฮียนึกว่าไฟไหม้โหก็เดือดร้อนทั้งตึกเลยอะ
อ้าวกูจะไปรู้เหรอ
วันนี้นะครับเราก็มีพี่น้องตระกูลเมาเรอร์นั่นเองใช่ไหมครับก็คือมาร์โคกับมาริโอนะครับซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับหน้าของมาริโอจากหนังเรื่องรักแห่ง
ครับ
รักแห่งโรงแรมสยาม
สยาม ไม่ใช่นะฮะ
รักแห่งสยามนะคะ
รักแห่งสยามแล้วส่วนมาร์โคเนี่ยก็จะอยู่ในวงการฮิปฮอปนั่นเองใช่ไหมครับได้
ครับ
ออกอัลบั้มด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้
ครับครับ
เป็นศิลปินคู่
ครับ
ชื่อกลุ่มว่าอะไรคะ
Psycho and Lil Mario ครับ
อัลบั้มวางหรือยังคะ
ว่างแล้วครับ
เหรอคะชื่ออัลบั้มอะไร
Dem Crazy Boy ครับ
เหรอคะ
Democrazy ใช่ไหม Crazy R A Z Y
แปลว่าอะไรอะคะ
ครับ
คือเขาอาจจะเล่นกับคำเป็น democracy democracy คือประชาธิปไตยใช่ไหมแต่
ค่ะ
democracy ก็ประมาณว่าอะไร
เหมือนเป็นเด็กบ้าบ้าบ้าคลั่งอะไรเงี้ยครับ
การ แสดง
crazy อย่างเงี้ย
คืออิสรภาพในการแสดงความบ้าประมาณนั้นน่าจะใช่นะครับ
ครับ ครับ
democracy นะฮะ
เออก็น่าไปหาฟังดีเนาะคนบ้าก็ฟังคนบ้าด้วยกันเนาะน่าลองดูนะคุณนะ
<laughs> ดีครับดีแล้วเมื่อกี้มาเห็นแรปอยู่ในรายการของเราเป็นไงครับนั่นคือเพลงของอัลบั้มเลย
ค่ะ
ครับผม
แล้วครับยากไหมครับการแรปภาษาอังกฤษ
ก็ระดับหนึ่งครับ
เร็ว
อืม
ต้องเข้าใจถึงเพลงก่อนว่าจะเขียนอะไรยังไงครับ สัดส่วนมันนะครับ
อันนี้ใครเขียนคะเพลง
อันนี้ผมเขียนหมดเลยครับ
อุ้ยตาย
อ๋อเหรอ
พูดก็พูดได้ยังสามารถเขียนเนื้อแรปได้
ครับ
ว้าวโอ้อันนี้น่าประทับใจมากนะครับคือเขียนแรปภาษาอังกฤษเองหมดเลยนะฮะ
ด้วยนะคุณเก่งมาก ค่ะ
ครับ
ครับ
มาริโอคะแล้วมาริโอไม่เขียนเพลงแรปอะไรบ้างหรอ
ครับ
มาโคเป็นคนเขียนเองเหรอคะแล้วมาริโอไม่เขียนบ้างเหรอคะ
ยังเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวไว้ค่อยเขียนเดี๋ยวเรียกด้วยนะ
แล้วครับแล้ว
ครับ
เขียน love song ได้นะครับ แล้วการร้องเพลงแรปเนี่ยเพราะมันยากนะมันต้องให้
เร็วๆอ่ะคุณ
yo yo sup ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทำให้เราเหมือนแบบเก่งภาษาอังกฤษได้ไหมฮะ
ได้ครับ ก่อนที่เราจะร้องเราก็ต้องฟังเยอะๆก่อนครับ
อืม
ฟังให้เยอะๆแล้วมันก็จะแบบได้ศัพท์ใหม่ๆ ได้คำใหม่ๆครับ
ดีครับแน่นอนครับว่าเทคนิคหนึ่งเลยนะครับ ในการที่เราจะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นมาได้นะครับ ก็คือเกิดจากการร้องเพลงนั่นเองคือเราต้องพยายามหาเพลงที่เราชอบนะครับ แล้วถ้าคุณสามารถร้องเพลงนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องดูเนื้อร้องคืออาบน้ำก็ All I wanna do is find a อะไรแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ
สัก5เพลงเลยนะคือไม่ต้องคือร้องเพลงฝรั่งได้โดยที่ไม่ต้องดูเนื้อร้องเลยนะครับ
ค่ะ
ร้องเหมือนฝรั่งหรือน้องๆฝรั่งเนี่ยผมรับรองครับว่าภาษาอังกฤษของคุณนั้นมันจะ
ค่ะ
พุ่งขนาดนี้เลยใช่
พัฒนา
นะครับเป็นเทคนิคหนึ่งซึ่งวันนี้เด็กสองคนนี้ก็ได้มาสรุปให้เราเห็นแล้วนะครับ
อ๋อ
โอเค วันนี้ก็รายการเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาร์โคกับมาริโอมาเรอร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ได้มา ร่วมรายการเรานะครับ